แบบนี้ฮะน้องๆ ประมาณนี้นะหลายคนบอก เอ้า แล้วพี่จะเล่นยังไง 5 4 3โคตรเฟี้ยวครับน้องโอ้จ้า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  จ้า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  เอ้ยอย่า
Siete,
โอเคครับน้องๆนี่มาเจอกันนายมะตูมอีกแล้วนะครับท่านวันนี้เดี๋ยวเราจะเอาบักดีมนะครับ ไปทำคอนเทนต์ที่หนึ่งเดียวในประเทศหรือในโลกก็ว่าได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าไม่มีใครทำนะ ผมจะเอาบักดีมไปใส่พวงมาลัยนะฮะเดี๋ยวรอติดตามเลยว่าใส่มาแล้วจะเป็นยังไงและจะขี่ได้หรือไม่นะครับ และทุกคนคำถามใน TikTok เยอะมากเลยแล้วเร่งยังไง เร่งยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะทุกคนไปกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับไป นี่ครับเราก็ได้ทำการ รื้อชุด body ชุด body เฟรมตรงนี้ออกมาแล้วน้ำหน้ากากเนาะ ตอนนี้เหลือแต่แฮนด์นะครับ ตรงนี้ต้องถอดประกับคันเร่งนะทุกคน มันจะติดอยู่ตรงนี้ มันจะติดรูนี้นะครับต้องถอดออกนะครับถึงจะเอา หัวออกมาได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราติดตามนะครับว่าเราจะประกอบยังไงนะฮะ
2,000 years later.
โอเคครับน้องๆ หลังจากที่เราได้ทำการนี้ติดตั้งพวงมาลัยใส่บักรีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าสภาพมันจะเป็นจังไหนนะครับนี่มันอยู่ตรงนี้นี่ เป็นไงทุกคน เป็นไงบ้างนี่อยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะฮะโอ้โหอย่างเฟี้ยวครับน้อง นี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับทุกคนโคตรเตี้ยครับน้อง ถ้าใครอยากได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สเต็ปโหลดของผมนะทักมาได้นะทุกคนนะ ถ้าใครอยากได้สเต็ปของผมนะทักมาได้บักดีมเราก็จะเป็นอย่างนี้นะแต่ไม่ใช่สิ เวฟ 110i ซุปเปอร์คัพนี่ต้องบอกอย่างนี้มากกว่านะทุกคนตอนนี้อัปเกรดเป็นพวงมาลัยนะฮะอยากได้รถกระบะเลยไม่ได้นะทุนน้อยทุกคนนะ <laughs> หยอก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 นะฮะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนนะ เป็นไง เฟี้ยวปะครับพี่ครับ ที่ว่าเจ๋งๆแน่ๆมาเจอนายมะตูมมาเป็นไงอะครับทุกคนไม่รู้จะขี่ได้หรือเปล่าบากเก่งเหลือเกินนะทุกคนนะ มาเดี๋ยวให้ทุกคนมาดูก่อนว่าผมติดตั้งไงนะทุกคน นี่เข้ามาใกล้ตะกล้องเข้ามาใกล้ นี่ก็คือพวงมาลัยของรถยนต์นะรถซิ่งแต่งซิ่งนะทุกคนนะกาบก็จะแบบหลวมๆหน่อยนะทุกคนนะแล้วนี่ตรงนี้จะเป็นแฮนด์เดิมเห็นไหมทุกคน เป็นแฮนด์เดิมนะทุกคนนะนี่แฮนด์เดิมโอ้อย่างเฟี้ยวแล้วก็เจาะรูเชื่อมกันนะทุกคนเป็นแฮนด์ 110i นะฮะ ก็แบบ ก็หาซื้อแฮนด์ 110i มาแล้วก็มาตัดทิ้งเฉย เพื่อทำคอนเทนต์นี้บอกเลยว่าคอนเทนต์นี้ไม่มีสปอนเซอร์นะทุกคนนะ ไม่มีสปอนเซอร์นะครับเราลงทุนเองนะฮะอยากทำตามใจ FC บอกว่าหาคอนเทนต์แปลกๆให้หน่อยดิพี่โอ้โหหลายคนทักมาบอกผมแบบในแชทส่วนตัวเยอะมากเลยนะทุกคนวันนี้ก็จัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะประมาณนี้ เป็นไง แล้วนี่เลี้ยวยังไงเลี้ยวยังไงก็นี่ไง นี่ไงครับเลี้ยวได้ครับน้องๆเลี้ยวได้ครับเลี้ยวได้ครับ เลี้ยวได้ครับ พูดเลยครับทุกคน ยังจ้าบอะครับทุกคน เนี่ยเป็นไงเฟี้ยวปะล่ะครับเฟี้ยวปะล่ะครับ มาเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันดีกว่าทุกคนนะ มาอัปเดตท่อใหม่กันนิดนึงนะ เราใส่ท่อผ่า เปิดหรือเปล่าผ่าเปิดเนาะทรงเดิม ก็เฟี้ยวนะทุกคนเสียงอย่างเราอ่ะทุกคนตัวยึดนี่ไม่ถึงนะทุกคน ช่างมันแต่ข้อแข็งดีนะทุกคนแข็งดีตอนนี้งัดกระเสื้ออยู่นะทุกคนนะ น้ำหนักท่องัดกระเสื้ออยู่นะทุกคนนะ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันก่อนเลยนะว่าจะเป็นจังไหนนะทุกคนนะนี่ หลอนได้ยินเสียงแต่นี่หลอนเลยครับทุกคน เหมือนเมื่อกี้แต่รถกระบะครับทุกคนอาจจะเป็นแต่ของรถกระบะอะไรที่แบบกลัวๆกันหรือเปล่าครับน้องๆก็สตาร์ทก็จะแบบ นี้ครับน้องๆ ประมาณนี้นะหลายคนบอก เอ้า แล้วพี่จะเล่นยังไง อย่างเฟี้ยวครับ อย่างเฟี้ยวครับเดี๋ยวเรามาขี่ดูว่าจะขี่ได้ไหมนะ จะเหลือแค่แบบเป็นเทวดาตัวน้อยหรือเปล่านะทุกคนใน TikTok แบบคนมาคอมเมนต์ผมเยอะมากเลยบอกเทวดาตัวน้อย ไปได้แต่กลับไม่ได้อะไรประมาณนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวลองขี่ดูนะ ใส่เกียร์แล้วนะ 5 4 3โคตรเฟี้ยวครับน้องโอ้จ้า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  จ้าจ้าจ้า อย่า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 เฮ้ยอย่างเฟี้ยวครับน้อง เฮ้ยไม่ได้ เลยตะกล้องตามมาตะกล้องตามมา เฮ้ยอย่างเดียวครับ โคตรเฟี้ยวครับโคตรเฟี้ยวครับ เดี๋ยวปะล่ะครับเดี๋ยวปะล่ะครับขับได้ครับน้องๆ ขับได้ครับโอ้ ถ้าใครอยากจะหัดขับรถกระบะนะครับผมทำแบบนี้ก็ได้นะอย่าหาทำ <laughs> อย่าหาทำยังไงเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับตากล้องวิ่งถอยหลังนะ ตากล้องวิ่งถอยหลังแล้วไปแล้วไปแล้วไปเลยตากล้องไปเลยวิ่งไปเลยตากล้องโอ้ยืนรถนิ่ง ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โห โคตรเฟี้ยวครับน้อง เป็นไงครับน้อง อ๋อ ไม่ได้ทำอะไรนะ โอ้แต่แค่นี้เดียวก็เฟี้ยวจัดละครับน้อง นู่นรถพ่อ รถพ่อมานี่เดี๋ยวเราแอบเอารถพ่อไปแต่งกันนะน้องๆเดี๋ยวผมซื้อท่อมา ไม่ได้บอกพ่อด้วยเดี๋ยวแอบเอารถพ่อไปแต่งนะคันที่ผมซื้อมาบอก 3,000 กว่าทุกคนนะเรื่องเยอะครับ เดี๋ยวเราติดตามผมได้ท่อมาจากไมค์สกลอ่ะ โคตรเฟี้ยวนะฮะซื้อต่อเข้ามานะทุกคนนะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่เดี๋ยว ทิ้งนอนทรงให้นอนทรงให้ดูนี่ยังไง ทุกคนนี่ยังไง อันนี้ยังไงโอ้โห อย่างเฟี้ยวครับงง โอ้โหอย่างเฟี้ยวเฟี้ยวจัด ถ้าใครสนใจ ชุดสีนะครับผมขายอยู่นะของเวฟ 110i ตัวเก่านะทุกคนนะ ตัวนู้นนะตัวนู้นตัวแบบตัวนู้น ตัวแบบตัวนู้นนะทุกคน ขายอยู่นะครับราคาไม่แพงนะไม่แพงนะมีครบให้เลยนะครับครบเลยอาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานนิดหน่อยนะทุกคนนะ แล้วก็เดี๋ยวจบ คอนเทนต์นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปั้นบักดีมไปทรงขับเล่นและทีนี้ เดี๋ยวเราติดตามนะว่าบักดีมเราจะออกไปทรงไหนกันนะทุกคนถ้าทุกคนอยากให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับน้องๆอย่างสุดอะครับน้องๆ เป็นไงตากล้องเฟี้ยวจัดเป้า นี่ตากล้องน้องตั้งนะน้องตั้งตากล้องใหม่ของผมนะทุกคนนะน้องมาทำงานด้วยก็เลยใช้น้องถ่ายคลิปเฉยเลย <laughs> นะทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะสเต็ปบักดีมนะถ้าใครอยากได้สเต็ปโหลดแบบนี้หลังแบบนี้ติดต่อเข้ามาเลยนะทุกคนนะ ถามเข้ามาได้เลยเดี๋ยวพี่ถ่ายลงให้ดูหรือไปดูใน TikTok ก็ได้นะ TikTok นายมะตูมนะทุกคนนะติดตามได้เลยนะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมเฟี้ยวๆจัดๆหล่อๆ สำหรับคลิปนี้เราก็ จบลงไปนะครับก็ขี่ได้นะทุกคนกลับได้ด้วยนะทุกคนอย่างเฟี้ยวคันเร่งอยู่ที่เท้าไม่ใช่อยู่ที่มือแล้วตอนนี้ สำหรับใครที่เป็นวัยรุ่นสร้างตัวงบน้อยอยากได้รถที่มีพวงมาลัยก็จัดดีครับรออะไรครับจัดดีครับ โอเคไว้ติดตามกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับไป